เดี๋ยวเรามาต่ออีกคลิปกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบไฟล์ สำหรับโมดูลเปิดลมปิดลมอัตโนมัตินะครับ layer บนนี้ผมจะเป็นเลเซอร์แกะสลักนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า layer สแกนนะครับ ส่วน layer นี้จะเป็น layer ตัด ตัวนี้ผมจะเปิดลม ตัวนี้จะปิดลมเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน อ๋อ ตรงไหนดี ตรงนี้เลือก Origin ไว้ฝั่งนี้ซะด้วย อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ตอนนี้ก็คือ layer layer สแกน ตอนนี้จะไม่มีลมออกนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไฟแรงไปหน่อย ตรงนี้เราจะสังเกตได้ว่าไฟที่โมดูลจะไม่ติดนะครับ คือปั๊มลมยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูตอน layer ตัดนะครับ นี่เสียงลมออกแล้วเห็นไหมครับ ลมออกแล้ว แล้วเราไปดูที่โมดูลกัน นี่ฮะ ที่โมดูลไฟก็จะติดขึ้นแบบนี้นะครับ พอตัดเสร็จแล้วก็จะดับ การทำงานก็ประมาณนี้ครับผม